เรื่องแรงเสียดทานกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ชื่อนางสาวสายสมรเกตุชาติเลขที่ สิบสี่ หัวข้อนำเสนอมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความหมายของแรงเสียดทาน สอง ประเภทของแรงเสียดทาน สาม ประโยชน์ของแรงเสียดทาน สี่ สมบัติของแรงเสียดทาน ห้า การลดแรงเสียดทานและการเพิ่มแรงเสียดทาน หนึ่ง ความหมายของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่บนผิวสัมผัสที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุหรือแรงที่ต้านทานการเคลื่อนที่ของวัตถุไปบนพื้นผิวสัมผัสซึ่งส่งผลให้วัตถุดังกล่าวเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งไปในท้ายที่สุด แรงเสียดทานจึงมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและมีขนาดขึ้นอยู่กับลักษณะของพื้นผิวสัมผัส สอง ประเภทของแรงเสียดทานค่ะ แรงเสียดทานแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง แรงเสียดทานสถิต เกิดขึ้นเมื่อวัตถุยังไม่มีการเคลื่อนที่และจะมีค่าสูงสุดเมื่อวัตถุเริ่มเคลื่อนที่ สอง แรงเสียดทานจลน์ เกิดขึ้นขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ค่าของแรงเสียดทานขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้ หนึ่ง น้ำหนักของวัตถุ สอง ชนิดของผิวสัมผัส สาม ประโยชน์ของแรงเสียดทานค่ะ แรงเสียดทานมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์มายาวนานตั้งแต่ยุคสมัยของการริเริ่มจุดไฟการนำหินมากระทบกันหรือการนำกิ่งไม้แห้งมาขัดสีเพื่อสร้างประกายไฟต่างเป็นผลมาจากการใช้ประโยชน์ของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างวัตถุ สี่ สมบัติของแรงเสียดทานค่ะ หนึ่ง แรงเสียดทานมีค่าเป็นศูนย์เมื่อวัตถุไม่มีแรงภายนอกมากระทำ สอง ขณะที่มีแรงภายนอกมากระทำต่อวัตถุและวัตถุยังไม่เคลื่อนที่แรง เสียดทานที่เกิดขึ้นมีขนาดต่างๆกันตามขนาดของแรงที่มากระทำ สาม แรงเสียดทานมีทิศทางตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ สี่ แรงเสียดทานสถิตมีค่าสูงกว่าแรงเสียดทานจลน์เล็กน้อย ห้า แรงเสียดทานจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับลักษณะของผิวสัมผัส หก แรงเสียดทานขึ้นอยู่กับน้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้น เจ็ด แรงเสียดทานไม่ขึ้นอยู่กับขนาดหรือพื้นที่ของผิวสัมผัส ห้า การลดแรงเสียดทานและการเพิ่มแรงเสียดทาน การลดแรงเสียดทานสามารถทำได้หลายวิธี ดังนี้ หนึ่ง การใช้น้ำมันหล่อลื่นหรือจระบี สอง การใช้ระบบลูกปืน สาม การใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นตลับลูกปืน สี่ การออกแบบรูปร่างของยานพาหนะให้เพรียวลมทำให้ลดแรงเสียดทาน การเพิ่มแรงเสียดทานสามารถทำได้หลายวิธี ดังนี้ หนึ่ง ยางรถยนต์มีดอกยางเป็นลวดลายมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับถนน สอง การหยุดรถต้องเพิ่มแรงเสียดทานที่เบรกเพื่อหยุดหรือทำให้รถแล่นช้าลง สาม รองเท้าบริเวณพื้นต้องมีลวดลายเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานทำให้เวลาเดินไม่ลื่นหกล้มได้ง่าย สี่ การปูพื้นห้องน้ำควรใช้กระเบื้องที่มีผิวขรุขระเพื่อช่วยเพิ่มแรงเสียดทานเวลาเปียกน้ำจะได้ไม่ลื่นล้ม สรุปเรื่องแรงเสียดทานค่ะ การเคลื่อนที่ของวัตถุ การเสียดสีของพื้นผิวกับวัตถุ แรงเสียดทาน พื้นผิวขรุขระ แรงเสียดทานมาก พื้นผิวเรียบ แรงเสียดทานน้อย หลังจากดูสื่อมัลติมีเดียเรื่องแรงเสียดทานแล้วครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำกันนะคะ